กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่กุหลาบเนาะคะเนาะได้ยินข่าวว่างวดก่อนคุณแม่กุหลาบ ได้เลขค่ะท่านผู้ชม เข้าจังๆเลยค่ะท่านผู้ชมเลขตัวใดก่อนนะคะ คุณแม่
53จ้า
53ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่16สิงหาคมพศ2566คุณแม่ฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้จับเนื้อแมันบ่คะคุณแม่
จ้า
จับแล้วก็ได้บาย
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวเอามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนำนั่นบ่คะ
จ้าจ้า
ค่ะ เลขจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะไปรับชมกับคุณแม่พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมกับคุณแม่กุหลาบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่กุหลาบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม โอ้ยโศกใหญ่โศกใหญ่ครับที่ได้มาเจอคุณแม่เนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็จังๆที่ว่าคุณแม่
จ้าได้อยู่
ครับ บาดนี้งวดเนี่ยครับให้คุณแม่บอกก่อนครับ
ได้ ก็ได้ที่พ่อเพิ่นบอกให้น่ะละ
โอ้พ่อเพิ่นบอกตัวใดครับงวดที่ผ่านมา
จ้า บอกตัวนี้ล่ะ53นี่ล่ะ
53เนาะครับเนาะ
จ้า
บาดนี้งวดวันที่16นี่ เป็นตัวใดครับเว้าสู่ FC ฟังในฝันว่าจังไดครับ
แต่ว่า อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกดอกแต่ว่าในใจมักเองมักว่าอันจะมีสี่
ย่านมี4ครับ
ฝัน คือฝันว่าอัน ไปซื้อเนื้อเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าซื้อจักบาทแต่ว่าเพิ่นให้หลาย
ครับ
เจ้าคือให้ข้อยหลายแท้ข้อยซื้อน้อยๆหนึ่งคือให้หลายแท้
ครับ
เอาไปเถอะเพิ่นว่า
โอ้เอาไปเถอะ
อ่า
อืม
บัดนี้ก็ปาดซี้นเฮ็ดซี้นก็สู่หมู่กิน หมู่กับหมู่รุ่นๆเดียวกันเนี่ยบ่หลายคนดอกสองสามคนมากินนำกันก็คิดว่า
ครับ
สิได้นะแต่ว่ามักสี่
มักเลข4
มักเลขสี่
คันถ้ามันวิ่งเนี่ยก็คือวิ่ง4
จ้า
ครับ
ว่าจั่งซั้นล่ะ
ฝันว่าได้ปาดเนื้อได้กินนำบ่ครับ
เขาแต่เฮ็ดอยู่แต่หมู่ก็กิน
ครับ หมู่น่ะกิน
เฮ็ดให้หมู่ให้กินนำกันสู่หมู่ล่ะเฮ็ดสู่หมู่ล่ะหยิบนู่นหยิบนี่เฮ็ดสู่หมู่กินล่ะ
ครับอืม คันถ้าได้จับเนื้อจับสีแดงๆนี่ก็ถือว่ามีโชคแล้วเดะคุณแม่เนาะ
แต่ว่าเว้าถึงเคยฝัน ก็เคยได้เดะล่ะฝันว่าได้ก็เคยได้อยู่
โอ้ฝันว่าได้ก็คือได้
ช่วงว่างหันก็ฝันช่วงว่างหันน่ะฝันว่าเด็กน้อยเอาเงินไปนำเอาเงินนำเด็กน้อย บัดนี้ มันก็บ่ให้มันก็แย่งแล่นหนีก็เลยบอกผู้หนึ่งว่าเอาเงินน่ะนำเด็กน้อยนั่นให้ข้อยแหน่เอาเงินข้อยไป สร้างมันเถาะให้มันไปซะเดี๋ยวเจ้าสิให้เจ้าขึ้นดอกเพิ่นว่า
ครับ
จักสิให้ขึ้นหยังจังว่ามาซื้อก็มาถือมาได้ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อ๋อครับผม
จ้ะ
บาดนี้ครับอันคุณแม่ฝันเห็นเนื้อเลข4มันมาแต่ไสล่ะครับคุณแม่
มัก
มักในใจ
จ้า
บาดนี้เลข4ตัวเดียวมันบ่ได้เด้ครับคุณแม่ <laughs> ให้คุณแม่อันเอาอีกมักอีกจักตัวหนึ่งครับจังสิได้ลอตเตอรี่เนาะสาวหนิง
<laughs> มัก
จ้า
มักกันว่ามันใส่ก็แม่นจะใส่45แหล้ว
45
445นี่แหละมัก
445
จ้า
ครับ เอาเลข4ไว้ทั้งหน้าคันถ้าสามตัวนี่445 คันถ้าสองตัวนี่45
จ้า จ้า
ครับผม
ก็แล้วแต่สิไปเฮ็ดเอาก็แต่ว่ามักเจ้าของก็สิเอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้เลย
จ้า
ครับโอ้ยขอให้มีโชคใหญ่นำกันเนาะ
ถือ คือจั่งใดก็บ่รู้ล่ะหม้องหั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเคยถ้าเคยได้ปกติแต่เก่าได้สองเทื่อ เทื่อสามนี่บ่ได้จักเทื่อ
โอ้ครับผม
ค่ะ
แต่ว่านี่ได้ไปเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ
ได้เทื่อหนึ่งแล้วบัดนี้เทื่อสองนี่
จ้า จ้า
เทื่อสามลุย
จ้า
โอ้ยครับผม
แต่ของพ่อใหญ่นั่นสามสี่เทื่อบ่ได้ ซื้อให้เลาเลาซื้อเองเลา
โอ้ครับครับ
ชุดนี้เนี่ยซื้อให้เลา
ค่ะ
วนเดะล่ะวน
53นี่เนาะ
จ้า
พ่อใหญ่เพิ่นมัก53งวดที่ผ่านมา
แต่ว่าเราได้เราเบิ่งเมื่อคืนนี่ เพิ่นเบิ่งคลิปนำให้เพิ่นเบิ่งไอ้ใบ้นะหมอใบ้นะ
อ๋ออาจารย์ป้อม
ค่ะ
นั่นล่ะ
หลักกิโลเฮียนตัวนั้น
นั่นล่ะ
ครับผมบ่าวแอมเราต้องไปติดตามอยู่
เพิ่นเฮ็ดหัวเพิ่นก็เว้าออกมาเดะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าออกมาเบิ่งนำกัน เพิ่นของเพิ่นขึ้นเนาะว่านะ
ครับ โอ้
ถ้าเบิ่ง เนี่ยข้อยว่าเลขแปดเด้นี่นี่นี่หัวเอาเจ้าเบิ่งจั่งใดจังเพิ่นสั่นหัวเจ้าก็ว่าเลขแปด
<laughs>
เอาเฮ็ดแบบนี้ต้องเป็นเลขแปดเพิ่นว่า
ครับ
นี่นี่เลขสี่เพิ่นว่า
อ๋อ
ตัวเลขบ่ทันขึ้นเลย
โอ
ค่ะ
บัดนี้พอ้เพิ่นเฮ็ดแล้วตัวเลขมันก็แล่นขึ้นมาก็เป็น
เป็นตัวใดล่ะครับ
84
นั่นตัวนี้หลักกิโลเฮียน84
จ้า
โอ้ได้เลขสองชุดไปฝาก FC ทันทีเนาะ
<laughs>
<laughs> แน่นอนแน่นอนครับผม
อันเลาอันเลาทายเอานะเฮ็ดหัวแบบนี้เลขแปดคักๆเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเจ้าสิรู้จั่งใดว่าเป็นเลขแปดข้อยเบิ่งเพิ่นวนๆจั่งซี้มันเป็นเลขแปดเพิ่นว่า
อืมเฮ็ดหัววงกลมจังซี่ <laughs> หมุนไปหมุนมา
โอ๊ยข้อยคือเบิ่งบ่ออกว่าเพิ่นว่า คือในขันน้ำมนต์ที่ว่า61นั่น เลาก็เห็นไปเบิ่งนำเลาก็สายสายอยู่หั้นแหละ
อืม
ค่ะ
เออ
เพิ่นมีเส้นเนาะ
ชุด0330น่ะก็เพิ่นก็เห็นในขันน้ำมนต์ผู้อื่นไปเบิ่งก็บ่เห็น
ครับ
แต่ว่าบ่ซื้อให้เลาคือหยังว่ามันอั้น ไปซื้อสามตัว003มันก็สิถูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันออกอิหยัง530
ค่ะ
อืมครับผม งวดนี้เนาะครับเนาะมี84ครับ45 445ครับผม
445
โอ้ได้จับเนื้อ ถือว่ามีโชคใหญ่ล่ะคุณแม่ เนาะครับเนาะ
จ้า ว่าสิเอาคักๆล่ะ
ดีหลายดีหลาย
สิถือก็จั่งใดบ่รู้ล่ะมักเล่นคือกันอยู่
ครับ มีหยังถามเพิ่มเติมบ่ต้องมีสามดาวเบาเลย
<laughs>
บ่มีครับผม
เบาทองคูณ
จ้า
ไอ้บ่าวแอมถามไปเบิดแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม <laughs> เบาแอมเราตรงกระถามไปเบิดแล้ว
ครับผมครับ
<laughs> ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่กุหลาบได้หลายครับที่ให้แนวทางดีๆเนาะครับเนาะ
จ้า
งวดวันที่16สิงหาคมพศ2566นี่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับขอบพระคุณคุณแม่กุหลาบครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณแม่กุหลาบ
ค่ะขอบคุณค่
ับ
กุหลาบขอบคุณค่ะ
ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่กุหลาบค่ะท่านผู้ชม คุณแม่กุหลาบของหมวดก้อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชมหาสามหาสามได้ยินข่าวกับบลอสาเนาะค่ะเนาะมาติดตามคุณแม่กุหลาบ คุณแม่กุหลาบว่าให้วิ่งให้วิ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม เลขมากนั้น445เลขอาจารย์ใบกับ8484ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่กุหลาบกับ มิโชคมิลาบมาแล้วนะคะเนาะ ก็ขอให้มิโชคมิลาบกับคุณแม่กุหลาบ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี 3 ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ